เจ้าฮะกาแฟฮะ
ไอ้ทัศน์
ฮะ
เดี๋ยววันนี้แกกับฉันจะไปเล่นสงกรานต์กัน
หุยเจ้าฮะเดี๋ยวไปงานไม่ทันนะฮะ
งานประจำตระกูลทำบุญบ้านบุษบาเขาเลี้ยงคนเลี้ยงพระทั้งวันทั้งคืนจะไปตอนไหนยังไงก็ทัน
เจ้าแต่ว่ารีบไปเถอะ
หยุดไอ้ทัศน์ฉันสังเกตเห็นแกตั้งแต่อยู่เชียงใหม่ว่าแก อยากไปบ้านบุษบาจนตัวสั่นแกอยากไปที่นั่นทำไมนักหรือว่าแกมีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่นั่น
เออไม่ฮะกลัวว่าเจ้าอ่ะจะไปทำบุญไม่ทันไปเดี๋ยวใครๆเขาก็รอไปเถอะฮะเจ้าฮะ
ฉันจะเล่น
โหเจ้าแดดมันแรงหน้าเจ้าบงนะ
จะบ้งได้ยังไงครีมกันแดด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 
โอ้โห
แบรนด์เนี้ยอย่างจึ้งทาเซเรียลแล้วออกแดดได้เลย
โหเด็ดจริงๆเลยฮะแต่ว่า
เลิกขัดใจฉันสักทีเป็นผู้หญิงไปได้
โอ้ยไม่ได้เป็นฮะเป็นผู้ชายฮะเอ้า
ว่าแต่ว่าไอ้ทัศน์นี่มันก็เหมือนผู้หญิงเหมือนกันนะ หน้าหวานๆตัวเล็กๆเนี่ย
ไม่เล็กกันนะ
พูดไปเรื่อยถ้าไอ้ทัศน์มันปลอมตัวเป็นผู้หญิงฉันกับแกก็ต้องดูมันออกไปเล่นน้ำกันได้แล้ว
เอ้ยยายาโอ้ยโอ้ยยาแรง โอ้ย โอ้ย ไม่กล้าไม่ฮะ
ไอ้ทัศน์มันเป็นผู้หญิง
What ไหนส่วนไหนของไอ้ทัศน์วะที่มันเป็นผู้หญิง
มีทั้งนมอกเอวขนาดนี้ยังดูไม่ออกอีกเหรอ
เจ้าฮะผมไม่สบายจริงๆนะเจ้าเจ้าลองจับดูดิจับดูดิเห็นไหม
เฮ้ยแกตัวร้อนจริงๆด้วยไปไปเข้าบ้านไป
ฮะฮะ
ไอ้ทัศน์มันเป็นใครนะ ทำไมมันต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายฉันต้องรู้ให้ได้เลย
พ่อคะ พ่อคะ
ไหนไหน อาการเป็นยังไง
โหมันไข้จนเพ้อเลยครับ
พ่อคะ ทัดจะไปบ้านบุษบาจะไปดูแลบ้านให้พ่อนะ
อืมนั่นไงครับเจ้ามันเพ้อถึงบ้านบุษบาจริงๆแล้วเนี่ยมันคือทายาทของบ้านนั้น
แกก็ดูละครน้ำเน่ามากเกินไปไอ้ทัศน์มันจะเป็นทายาทของบ้านบุษบาได้ยังไงทั้งที่แกก็รู้อยู่แล้วว่าทายาทบ้านนั้นน่ะคือแต๋วจ๋า
แล้วที่มันพูดมาทั้งหมดอะครับ
แกจะเอาสาระอะไรกับคนที่เพ้อเพราะเป็นพิษไข้ออกไปเดี๋ยวฉันดูแลมันเอง
โอ้เขาเป็นผู้หญิงก็ยังดูไม่ออกอีกทำไม พระเอกนี่มันโง่ทุกคนเลยวะ
นายฟื้นแล้ว
โอ้ย โอ้ยเจ้าโอ้ย เจ้าฮะ
ฉันขอโทษนะ ที่บังคับให้นายเนี่ยไปเล่นน้ำตอนที่นายเนี่ยยังป่วยอยู่เลย
ไม่ต้องขอโทษหรอกฮะ เออ ผมมาเป็นคนใช้ก็ต้องทำตามที่นายสั่งนะฮะ
ถ้าเปลี่ยนจากคนใช้ มาเป็นคนข้างๆผมเนี่ย คุณจะยังรังเกียจอยู่ไหมอะ
เจ้ารักทัดเหรอฮะ อืม ถ้างั้นน่ะ พรุ่งนี้ เจ้าพาทัดไปที่บ้านบุษบานะฮะ ทัดจะยอมทุกอย่างเนี่ยฮะ ยอมมันฮะ อุ้ย อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย
แหมคงจะมีความสุขมากอะสิที่หลอกเจ้าได้อะ
อะไรวะ
ได้รู้เหรอว่าฉันเป็นใครอ่ะ
ก็ใช่อะสิ
จะเอารู้ไหม
ฉันหมดคำที่จะพูดแล้วเนี่ยรูปร่างคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงออกขนาดเนี้ยและที่คุณเพ้อถึงบ้านบุษบาทุกวันเนี่ยเจ้ายังไม่รู้เหนือรู้ใต้เลย
เอาล่ะเดี๋ยวฉันบอกเขาเอง เดี๋ยวฉันจะมีรางวัลให้ที่ปิดเป็นความลับอะเนาะ
มีความลับอะไร
เออ ไม่มีฮะเจ้าฮะไปบ้านบุษบาเถอะฮะไปฮะ
โอ้ยคิดถึงจังเลยค่ะเจ้า
อุ้ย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  ใครใครฮะ
คิดถึงจังเลยอ่ะ
อ้าวคุณเต๋าจ๋ามาได้ไงครับเนี่ย
แหมก็ต้องขับรถมาสิคะก็เห็นเจ้าไม่มาบ้านบุษบาสักทีแต่จ๋าก็เลยกะว่าจะมารับนะคะ
ลูกเมียใหม่ของพ่อ
Oh my gosh Oh my gosh ครีมกันแดดตัวนี้ ป้องกันรังสี ยู วี บี ยู วี เอ ลอง ยู วี เอ ทั้ง outdoor indoor โอ้แต่จ๋าชอบใช้แบรนด์นี้มากๆเลยค่ะ เจ้าค่ะ เราชอบใช้เหมือนกันตรงใจกันแปะค่ะ
ไทยอินเฉยเลย
ผมสายแล้วไปบ้านบุษบากันเถอะครับ
ฮะไปฮะ
จับเดี๋ยวก่อนค่ะ Hold on ขอรดน้ำเจ้า เอาเลิกเอาชัยกันนะคะเผื่อว่าได้แต่งงานสักที อ่ะ Happy สงกรานต์นะคะ
Wishing you all the best.
Thank you take it <laughs> อ่ะ Happy สงกรานต์ Day จ้า ตายแล้ว ไอ้ทัศน์เป็นผู้หญิงปลอมตัวมา
โอ้เชด พอเปียกทั้งตัวพระเอกไม่รู้แต่พอเปียกนิดเดียวนางร้ายรู้เฉยเลยอะ
นี่เธอเธอเป็นผู้หญิงอย่างที่ไอ้ทีมบอกจริงๆด้วย
แกเป็นใคร แอบมาอยู่ข้างเจ้าของฉันทำไม
ไหนๆก็โปะละ เปิดเผยมาซะเลยก็แล้วกัน ฉัน
<coughs> ทัดเดือนบุษบา เป็นลูกคนโตของพ่อดิดบุษบาลาลาลา
นอกจากแกเป็นผู้หญิงแล้วยังเป็นทายาทบ้านบุษบาอีกด้วย
โอ้โอ้เจ้าค่ะเจ้าค่ะ อย่าไปเชื่อมันนะคะเจ้ามีจีแน่ๆนี่นางทอแหล
อุ้ย
แกกล้าดียังไงมาอ้างว่าเป็นลูกคุณพ่อ
โอ้ย แรงมากเดี๋ยวนะ ถ้าเธอรู้เรื่องจริงว่าพ่อของเธอกับแม่ของเธอเนี่ยนะที่แต่งงานกันน่ะก็เพราะว่าคุณย่าบังคับแต่ก่อนหน้านี้พ่อเธอเขามีเมียเป็นแม่ของฉันมาก่อนจ้า
อันนั้นน่ะนะมันก็แค่ fake news ที่เหล่าคนใช้ในบ้านน่ะก็เมากันลับหลังคุณย่ากับคุณแม่หรือย่า
ก็รู้เรื่องจริงเนี่ยนะ คุณแม่กับคุณย่าของเธอก็รับไม่ได้ ก็ต้องเฉดหัวแม่ของฉันออกไปจากบ้านนี้จะบอกเรื่องจริงว่าฉันมีปานแดงรูปหัวใจเหมือนของพ่อฉันน่ะอยู่ตรงเนี้ย
อย่า
แล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่าแทนแทน ฉันมีล็อกเก็ตด้วย
เฮ้ยนี่ล็อกเก็ตประจำตระกูลก็มา
มาได้ไงอ่ะ
ไอ้ป่านแดงนั่นน่ะแกก็อาจจะไปทำศัลยกรรมคลินิกไหนมาก็ได้และไอ้ล็อกเก็ตเนี่ยเหรอ ก็คงจะคัปปี้แล้วก็ทำเลียนแบบของตระกูลฉันน่ะ
ไม่เชื่อยืนยันอีกเรื่องหนึ่งนะนี่ ดูคลิปนี้ พิช
อาการของพ่อก็หนักขึ้นทุกวันคงอยู่ได้อีกไม่นานพ่ออยากที่จะให้ทัดเอาคลิปนี้ไปให้คุณย่าก็ดูเขาจะได้รู้ว่าพ่อได้ยกทุกสิ่งทุกอย่างที่บ้านบุษบาให้กับทัดคนเดียว
ไม่ใช่ เอ ไอ ของจริงหรือว่าไม่เชื่อไปตรวจ ดี เอ็น เอ ไหม
ไม่นะฉันไม่ให้แกครอบครองบ้านบุษบา ฉันจะต้องไปบอกคุณแม่
โอ้ย
แกมันคือคนหลอกลวง
เดี๋ยวโกรธขนาดนั้นเลยเหรอคะ
วันๆให้ฉันกินแต่กาแฟ คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยทำให้ผมได้นอนไม่หลับ
อุ๊ยอุ๊ยเจ้าฮะ เจ้า เจ้าใจเย็นเจ้าไม่ต้องไม่ต้องโกรธกันขนาดนี้เจ้า ทำไมเจ้าไม่บอกล่ะคะจะได้เสิร์ฟอย่างอื่น
ก็เพราะว่าผมอะ รักคุณไงครับแต่ว่าผมอะก็ไม่คิดว่าคุณจะกล้าโกหกผมและทำแบบนี้ได้ลงคอ
เจ้ารักตอนที่เป็นไอ้ทัศน์แต่ว่าเจ้าเป็นสายวายแน่เหรอ
ตอนแรกอะ ก็คิดว่าเป็นแบบนั้นแหละแต่ว่าผมอะเห็นคุณสวยเป็นผู้หญิงที่สวยผมก็เลยรักคุณมากกว่าเดิม
เจ้าขอโทษนะที่มาหลอกเจ้าอ่ะเป็นเพราะว่าฉันน่ะจะมาที่บ้านบุษบากับเจ้า
แต่งงานกับผมนะครับ
ไม่ค่ะ
คุณ คุณไม่ได้รักผมเหรอ
เจ้าค่ะ มันอาจจะเจ็บปวดนะนะ แต่ว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน พูดชัดๆ แบบมีมารยาทนะคะ ตั้งแต่ฉันน่ะมาอยู่ที่เนี่ย ฉันน่ะไม่เห็นเจ้าทำมาหากินอะไรเลยอ่ะ วันๆก็ล่อนไปล่อนมาเดินไปเดินมา เที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วก็กินแต่กาแฟ เนี่ย แล้วฉันอยู่มาตั้งนานน่ะ เจ้ายังไม่รู้เลยว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิง เออแล้วจะรักได้ยังไงอ่ะ
คุณหาว่าผมโง่เหรอ
บ้านบุษบา รวยกับบ้านของเจ้าตั้งร้อยพันเท่านะ และฉันก็สวย สวย สวยไหม สวย รวย เก่ง ก็คงจะมีผู้ชายเยอะแยะนะคะ มาจีบฉัน
โถ่เว้ย นึกว่าจะมาง้อ สุดท้ายแม่งก็มาด่าเหรอวะ
มาขอโทษ มาเตือนสติ จะได้ฉลาด สมกับเป็นพระเอกไงคะเจ้าค่ะ ฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
เฮ้ย โดนหลอกอีกแล้ว